สองสีสวัสดีจ้า เล็บสั้นอีกแล้วค่ะพี่น้อง เล็บสั้นก็มาต่อกันจ้า และผลงานชิ้นนี้นะคะ เป็นผลงานต่อเล็บอะคริลิกของพี่มินค่ะพี่น้อง พี่มินสาขาปิ่นเกล้านะคะ พี่น้อง เป็นงานต่อเล็บอะคริลิกแบบขึ้นฟอร์มที่ใส่ฟอร์มอย่างง่ายดายค่ะพี่น้อง โดยความชำนาญการนะคะของพี่มินค่ะ และอยากสิบอกว่าบ่ว่าลูกค้าสิอยู่ใกล้สาขาใดนะคะบ่ว่าสิเป็นนวมินทร์หรือว่าปิ่นเกล้านะคะ สามารถแวะเข้าไปใช้บริการได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่า signature ของเราก็คือการต่อเล็บอะคริลิกให้ดูความเป็นธรรมชาติค่ะพี่น้องบ่ว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยเคยต่อเล็บมีประสบการณ์กับงานต่อเล็บที่บ่ดีมาหรือว่าอ่าบ่ทรงบ่งามทรงบ่สวยบ่ดูธรรมชาติอยากให้แวะมาหาทีม V I.P Nails ก่อนค่ะพี่น้องนี่ขายของเก่งค่ะพี่น้องอ่าโอเคจะเว้าไปเว้ามานะคะพี่มิ้นต่อสิเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องหลังตะไบทรงแล้วก็สิดูธรรมชาติแบบนี้จ้า และในงานชิ้นนี้นะคะ มีงานไล่ ombre พร้อมค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่อยากได้งาน ombre ที่ละมุนละมุนแบบนี้ค่ะ ดูแล้วดูนิ้วผู้ดิบผู้ดีมากจ้า ผู้ใดอยากใช้บริการทักมาเด้อจ้า